อันนี้สองร้อยค่ะ จ้า
เจ้า วันนี้เราจะพาไปซื้ออาหารทะเลเจ้า ที่สะพานปูชัก ที่ชะอำเจ้า เจ้า ตั้งขวามือของเราก็คือชายหาดชะอำเจ้า ขับมาตางหาดชะอำเหนือเจ้า แล้วเราก็จะขับผ่านวัดเนรัญชรารามเจ้า ขับมาเรื่อยๆเจ้า ถึงมุมนี้ก็เลี้ยวซ้ายมาเลยเจ้า แล้วเราก็จะเจอป้ายเจ้าบอกว่าสะพานหินปูชักสะพานยกเจ้า ขับตามถนนมาเลยเจ้า เจ้าจะถึงแล้วเจ้า
เจ้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เจ้าคนเลยเยอะเจ้า เจ้าวันนี้เราอยู่ที่สะพานปูชักเจ้า กำลังมาหาซื้อปูซื้อกั้งแล้วก็กุ้ง ที่นี่ราคาจะบ่แพงค่ะ
อันนี้สองร้อยค่ะ จ้า
ขายเท่าไหร่คะ
สองห้าพร้อมนึ่งค่ะ
นี่ก็เป็นกุ้งเจ้า กุ้งเป็นๆกิโลละสามร้อยบาทเจ้า ใครจะซื้อไปทำเองก็ว่าจะให้เปิ่นทำที่นี่ก็ได้เจ้า เปิ้นคิดค่าทำประมาณ ถ้านึ่งก็ประมาณซาวสามสิบบาทเจ้า
พอแล้วค่ะ นี่กั้งกิโลละสามร้อยห้าสิบบาทเจ้า ค่าหนึ่งอีกยี่สิบบาทเจ้า
เจ้า วันนี้เราก็เอาปูม้าพร้อมนึ่งหนึ่งกิโลสองร้อยบาทเจ้า แล้วก็กั้งพร้อมนึ่งแหมสามร้อยเจ็ดสิบบาทเจ้า ค่าน้ำจิ้มแหมซาวบาทเจ้า
เผื่อก็ได้นะคะ
อันนี้หอยแมงภู่ปะการังนะ แล้วก็มีสองร้อยนะสองร้อยก็สวย
นี่ก็เป็นปูม้าเจ้า ราคานี่มีหลายราคาเจ้าแล้วแต่ขนาดเจ้า เริ่มตั้งแต่ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วแต่เจ้า
ปูม้ามาใหม่ๆเลยค่ะกั้งก็มีนะคะ มันมีแรงไหม ได้ค่ะ สามร้อยพร้อมนึ่งเลย
เจ้าของที่เราสั่งก็สุกเรียบร้อยแล้วเจ้า ที่เราจะเอาไปนั่งกินที่ริมหาดชะอำเจ้า
เจ้าได้ปูกับกั้งเรียบร้อยแล้วเราก็ปิกไปหาดชะอำเจ้า
เจ้าพร้อมกินแล้วเจ้า
กั้ง
ลำแต๊แต๊เจ้า
ค่ะยังไม่เอาค่ะ
เจ้า แล้วเราก็สั่งยำหอยนางรมแหมจาน
มันเป็นน้ำจิ้มเนาะ
ครับผมน้ำจิ้มปรุงมาแล้วครับ
เจ้า
หอมแดงตะไคร้อ๋อ
ครับ ใส่
ซอยอย่างเซียนเลย
ขาย อันนี้อย่างเดียวฮะเป็นอาชีพ
อืม
ครับ
นี่พริกพริกเผาเหรอคะ
ไม่อร่อยเลย เพราะว่าพริกเผาที่รส
อืม
ไม่ใส่ ผสมกันก่อน
น่ากินขนาดเลยเจ้า
หมากของพม่า
อ๋อ โอเค เดี๋ยวค่ะ เจ้าแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศชายหาดชะอำเจ้า เจ้าขอบคุณเจ้าที่รับชมเจ้า ใครชอบก็กดติดตามได้เจ้า ขอบคุณเจ้า